สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกค้าสน
สนใจจะออกรถวันนี้มีโปรอะไรบ้างครับ
วันนี้จะมีโปร สองร้อย บาท
สองร้อยบาท
ลูกค้าดูเป็นรุ่นไหนดีครับ
ดูเป็น เวฟร้อยยี่สิบห้าก็ได้ครับ
ออกรถที่ สองร้อย บาทใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียว
ครับ
คนค้ำไม่ต้องลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้ ลูกค้าดูเป็นสีอะไรดีครับเวฟร้อยยี่ห้า
มีสีอะไรบ้างครับ
วันนี้จะมีดำแดงเทาน้ำเงินมีครบหมดทุกสีเลยครับ
สีเทาว่างไหมครับ
ว่างครับ ลูกค้าดู ออกวันนี้หรือว่าดูวันไว้หรือว่าดูราคาไว้ก่อนวันนี้
ออกเลยครับ
ออกเลยครับ
ถ้าผ่านก็ออกเลย
ออกเลยเป็นสีเทาคือเป็นกันดี
บอกบอกว่างมาก
กว้างมากแต่ของได้เยอะมากรุ่นนี้แล้วก็มีที่เก็บ ของแบบพวกมือถือพวกแก้วอะไรได้ด้วยนี้ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
ครับ
นั้นเดี๋ยวเราไปตามสัญญาเลยนะครับลูกค้า
ได้ครับ